กากหมูเน้นๆครับไป มาพี่น้องกินข้าวโอ้ยหิวข้าวแบบอย่างคัก แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิกินหยัง เปิดตู้เย็นไปพ้อน้ำพริกกากหมู เห็นแล้วเป็นตาแซ่บครับ ก็เลยสิเอามาลองกินเบิ่งครับ แม่บอกว่าแซ่บแซ่บแม่เพิ่นไปลอยแกะกินกระปุกนี้ เกือบเบิด เหลือไว้กระปุกหนึ่งเดี๋ยวเราสิมาลองชิมกันเบิ่งครับ แม่เพิ่นบอกว่าอุ้ยเผ็ดแซ่บขนาดว่าซั่นเดี๋ยวผมสิ มาแกะเลยครับผม สิแซ่บคือเพิ่นว่าบ่ เนรมิตน้ำพริกแซ่บ อันนี้เป็นน้ำพริกกากหมูนะครับ พี่น้อง ของเพิ่นก็มีอยู่สามสูตรนะครับ กากน้ำพริกกับกากหมู น้ำพริกหนังไก่ แล้วก็น้ำพริกคางกุ้ง มี3แบบ ผู้ใดมักแบบใดก็สามารถเลือก เบิ่งได้เลยครับผม ส่วนผมชอบ กากหมู ขออนุญาตเท ราดข้าวไปเลยครับผมมา โอ้ เพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมากินกับข้าวครับ สามารถกินได้ กินเล่นก็ได้ แล้วก็กินกับข้าวก็ได้นะครับผม แต่ว่ามื้อนี้ผมหิวข้าวครับ สิเอามากินกับข้าวนะครับผม มาครับพี่น้อง ขออนุญาตลุยนะครับผม น่ากินมาก บอกว่าเผ็ดจัดจ้าน จะจัดจ้านจริงหรือเปล่า ไปครับ คำแรก ถึงเครื่องมาก เผ็ด อร่อย คำที่สอง สุดยอด โคตรแซ่บ อร่อยมาก กากหมูเน้นๆครับไป โคตรกรอบ ครับ ยอด ครับพี่น้องผู้ใดสนใจสามารถกดที่ตะกร้าข้างคลิปได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ครับผมผู้ใดอยากกินอยากลองของแซ่บแบบนี้ต้องคลิกที่ตะกร้าข้างคลิปได้เลยครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขออนุญาตกินต่อกันด้วยครับพี่น้องอู้ยแซ่บขนาดบ๊ายบาย